ไปไปไป ไป ไปไป
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการ ก่อไฟไล่ยุงให้วัวนะครับหลังจากที่เอาวัวเข้าคอกแล้ว นะครับก็จะเริ่มมียุงเริ่มมีแมลงวันมาก่อกวนนะครับเขาก็จะหลับไม่สบายก็เลยต้องมา จัดการก่อไฟครับเพื่อที่จะไล่ยุงเพื่อให้วัว นอนหลับอย่างมีความสุขนะครับ โดยอุปกรณ์ของผมวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเนี่ยครับ หญ้าสดครับอันนี้เป็นหญ้าที่วัวก็ไม่ค่อยกินนะครับ เป็นพวกวัชพืชนะครับที่ยังสดอยู่นะครับ อย่างที่สองก็คือฟางแห้งครับ แต่ผมจะเอาไป จุ่มน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาก่อไฟนะครับ โดยวัตถุดิบนะครับ อย่างดีของการก่อไฟก็คือ ฟางแห้งนะครับเดี๋ยวเรา ข้อดีของฟางแห้งนะครับก็คือก่อไฟนะครับแล้วก็จุดไฟได้ง่ายแต่ข้อเสียถ้าเกิดว่ามันไหม้เสร็จแล้วนะครับควันมันก็จะไม่มีมันจะมีช่วงแรกๆนะครับเราก็เลยจะมาใช้วิธีการนี้ครับ โอเคครับตอนนี้ไฟก็ กำลังพอดีแล้วครับตอนนี้วิธีแรกก่อนนะครับก็คือ นะครับ ใช้น้ำนะครับรดไปที่ กองฟางนะครับฟางแห้งนะฮะ รดไปให้มันชุ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่สักกำหนึ่งแล้วก็ จะดูว่าควันที่เกิดขึ้นจากการใช้วิธีนี้นะครับ มันจะอยู่ได้กี่นาทีถึงจะไหม้นะครับ ประมาณครึ่งบัวนะครับ กับหนึ่งกอง โอเคครับตอนนี้ก็ ควันเริ่มออกมาเยอะแล้ว ก็มาดูว่าจะใช้เวลากี่นาที มันถึงจะไหม้นะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มนะครับมีไฟนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไหม้ทั้งกองนะครับค่อยๆค่อยๆไหม้นะครับค่อยๆติดนะครับแต่ว่าควันก็ยังเยอะอยู่ครับ โอเคครับสำหรับวิธีนี้คือการเอา ฟางไปจุ่มน้ำหรือว่าเอาน้ำมารดกองฟางให้มันเกิดความชื้นนะครับ ก็ประมาณ10นาทีครับ10นาทีกว่าๆนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้นะเพราะว่าเชื้อไฟมันยังไม่ได้ต่อเนื่องนะมันก็แค่ลามเป็นจุดๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับดูครับ ควันจะเยอะมากครับ ตอนนี้ทั้งยุงทั้งแมงวันก็บิน หนีกันกระเจิดกระเจิงนะครับตอนนี้ รวมทั้งคนด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่2นะครับผมจะใช้นะครับเนี่ย หญ้าสดนะครับที่ไปเกี่ยวมานะครับ จะลอง คลุมนะครับกองไฟดูนะครับดูว่าควันมันจะ เท่ากับ หญ้าที่ กองฟางที่เปียกไหมนะครับแล้วก็จะอยู่ได้นานเท่ากับกองฟางหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดู ตอนนี้ควันที่เกิดจาก หญ้าสดนะครับมันจะมีความเพราะว่ามันมีความเข้มข้นเยอะกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีกลิ่นฉุนมากกว่าแล้วก็จะแสบตามากกว่าครับ นะครับ วางในระยะเวลาเดียวกันแต่รู้สึกว่าควันเนี่ยจะ มีความข้นนะครับ ขาวนะครับ มากกว่าการใช้น้ำรดฟางแล้วเอาไป คลุมกองไฟนะครับเพื่อให้เกิดควัน เดี๋ยวเราดูครับว่า ใช้เวลากี่นาทีมันถึงจะไหม้นะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ30นาทีนะครับ เนี่ยครับ หญ้าสดที่เกี่ยวมาจากริมสระนะครับส่วนของไอ้รากหญ้านะครับมันก็จะ เปียกน้ำหน่อยแล้วก็จะมีความสดอยู่นะครับ30นาทีแล้วครับเนี่ยถึงจะเกิดเชื้อไฟแบบนี้คือ ความชื้นนะครับก็เริ่มระเหยออกไปแล้วก็ ไฟก็เริ่มจะติดมานิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้ลุกสักทีเดียวนะครับ วิธีที่2ที่เอาหญ้าสดนะครับมาก่อไฟ เพื่อไล่ยุงให้วัวนะครับตอนนี้ เกือบ40นาทีแล้วนะครับยังไม่ไหม้ครับ ก็จะทนกว่าวิธีแรกนะครับ ควันก็ยังสม่ำเสมอนะครับไม่ได้มากอะไรนะครับเพราะว่ากองไม่ได้ใหญ่มากครับ โอเคแล้ววิธีนี้อยู่ได้นานครับใช้หญ้าสดนะครับ ในการมาคลุมกองไฟเอาไว้นะครับ จะทำให้อยู่ได้นาน โอเคครับ1ชั่วโมงผ่านไปตอนนี้นะครับ กองไฟที่ผมก่อไว้เพื่อที่จะไล่ยุงให้กับวัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับก็ ถึงจะผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับ ไฟยังไม่ลุกครับมีแค่ควันเฉยๆนะครับที่ มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ ต่อเนื่องครับไม่ขาดสายครับก็น่าจะดี สำหรับการไล่ยุงแล้วก็ไล่แมลงวันให้วัวเขาได้หลับได้สบายนะครับคืนนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเรื่องของการก่อไฟให้วัวสำหรับใครที่มีวัวนะครับหรือท่านใดที่มี ประสบการณ์ในการก่อไฟให้วัวที่มีทริคดีๆคลิปดีๆนะครับที่จะนำเสนอที่อยากจะแชร์นะครับก็ แชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ